แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพาซา
แซ่บพาซ่าวันนี้ฮะเจ๊แพมครับจะพาเราไปช็อปผ้าพิมพ์ลายเป็นใบไม้ที่มีความสวยและลวดลายเนี่ยก็ไม่ซ้ำกันเลยนะครับเป็น
อืม
eco print จะราคาดีขนาดไหนเดี๋ยวรอช็อปพร้อมกันเลยครับ
ค่ะ ส่วนช่วงนี้นะคะ ปิดเทอมแล้วพี่บุชเลยเข้าครัวอยากชวนสมาชิกทุกคนในครอบครัว
อืม
รวมถึงเด็กๆด้วยมาทำปาท่องโก๋สเปนกันค่ะ
เฮ้ยหน้าตาเป็นยังไงอะพี่ฝน
อยากรู้ต้องดูค่ะ
อ้าวเดี๋ยวรอดูเลยครับส่วนใครก็ตามฮะที่ชอบของดีจากสิงห์บุรีไม่ต้องไปไกลถึงสิงห์บุรีแล้วครับเขารวบรวมมาให้แล้วในงานนี้มีทั้งปลาช่อนแม่ลาแดดเดียวเค้กปลาช่อนผ้าหมักโคลนเจ้าพระยาบอกเลยว่าของดีทั้งนั้นรวมแล้วกว่าหกสิบร้านค้าจะเป็นยังไงไปแซ่บเลย
อืม อืม โอ้
ไทยแซ่บ ส่งตรงสินค้าของดีจากจังหวัดสิงห์บุรี มาให้ชิมให้ช็อปถึงใจกลางเมือง กับงาน Singburi Local SDGs Plus Expo สองพันยี่สิบห้า งานเดียวที่คัดสรรความอร่อยของดีของดังของสิงห์บุรีมาให้ช็อปมากกว่า หกสิบ บูธ ตั้งแต่วันที่ สองถึงหก เมษายนนี้ ที่ศูนย์การค้าพาราไดซ์พาร์คกรุงเทพ งานนี้นอกจากจะได้เลือกช็อปสินค้าดีมีคุณภาพ อย่างอาหารพื้นถิ่น สินค้าเกษตรปลอดภัย และของขึ้นชื่อของสิงห์บุรีแล้ว ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย รวมถึงยังได้รับชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของสิงห์บุรีด้วย จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ไปชมในรายการกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณวราดิศรรองผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีค่ะสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ค่
สวัสดีค
ับ
ะ
รับ สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกพี่หน่องนะครับ
ครับผมครับ
พี่หน่องถามก่อนเลยว่าที่มาของงานนี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ครับสำหรับงานนี้นะครับงานสิงห์บุรี Local เอส ดี จี Plus นะครับ Expo สองพันยี่สิบห้า วิถีเกษตรปลอดภัยยั่งยืนสู่อนาคตนะครับ
ครับ
ก็เป็นไปตามยุทธศาสตร์จังหวัดนะครับสิงห์บุรีซึ่งทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยได้ทำโครงการนะครับ
อืม
แล้วก็ประสานทางเครือข่ายทั้งหลายนะครับแล้วก็เป็นการส่งเสริมด้านการตลาดนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ เอาของดีของจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ย ซึ่งเราก็มีการพัฒนา
ครับ
นะครับ เพื่อแล้วก็จะนำสู่ตลาดโดยที่ในพื้นที่ต่างๆที่มีกำลังซื้อสูง
ค่ะ
นะครับ ให้ได้รับทราบรับรู้ครับ
อืม
ก็คือผู้ซื้อกับผู้ขายมาเจอกันโดยตรง
ใช่ครับ อันนั้นก็จะเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่เราจะมีการทำสัญญานะครับ
อ๋อ
อืม
ระหว่างผู้ซื้อผู้ขายนะ
อ๋อ
นี่
ครับ
ซึ่งในงานเนี่ยนะครับรวบรวมสินค้าเอาไว้เยอะมากๆงั้นเริ่ม
อืม
ใช่ครับ
ต้นให้เราหน่อยเลยว่าของดีสิงห์บุรีเนี่ยที่ไปแล้วนึกถึงเลยปลาช่อนแม่ลาแดดเดียว
ใช่ครับปลาช่อนแม่ลานี่เป็นสินค้า
ยังไง
จี ไอ หรือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์
อื
อืม
นะครับ ซึ่งเป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์
ม
ครับ
นะครับ
ค่ะ
และซึ่งเป็นเนื้อปลาที่ จะ บอก เรียกว่าปลอดภัย
ค่ะ
ต่อผู้บริโภคนะครับแล้วก็อร่อย
ปลอดภัย อืม อ๋อ
นี่ เพราะว่าเติบโตในแม่น้ำแม่ลา
ไขมันน้อยครับผมไขมันน้อย
ไขมันน้อยด้วย
ครับ
นี่
เราก็มาทำเป็นปลาปลาช่อนแดดเดียวนะครับผม
อุ๊ย ค่ะ
เออ
ครับแต่ที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ
ก็ แหมก็หน้าตาก็ต้องกินกับน้ำพริก กินกับผักนี่ก็ฟินเลย
เนาะ
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็เป็นน้ำพริกปลาย่างครับ
ค่ะ
ทานคู่กันได้
ซึ่งต้องบอกก่อนนะอ่า
นี่
ปลาช่อนแม่ลานี่คือได้ จี ไอ ด้วยถูกไหมครับ?
ใช
ใช่ครั่บ
โอ้โฮ
แล้วก็มีสินค้า จี ไอ ต่อไปที่ที่เราก็กำลังจะเสนอก็คือส้มโอแดงบางระจัน
ค่ะ โอ
โอ
นะค้รับลักษณะจะคล้ายๆทับทิมสยามแต่ว่าจะ
้
จะมีความหวานอมเปรี้ยวครับผมครับครับผม
อ๋อหวานอมเปรี้ยวแต่สีอะไรข้างนอกคล้าย ๆ ทับทิมสยามเหมือนกันนะคะแล้วลูกดูใหญ่
ครับ
แล้วเราสังเกตลูกข้างนอกเขาเหมือนเป็นจุกข้างบนไหมคะ
อืม
ใช่ครับใช่
โอ้
ครับ
ลูกใหญ่มาก คุณป๊อปปี้รสชาติเป็นยังไงบอกหน่อย
หวาน
อืม
ฉ่ำน้ำ อมเปรี้ยวเบา ๆรสชาติคือกินแล้วชุ่มคออะ
อืม สดชื่นเนาะ
สดชื่น กินแล้ว เฮ้ย เออ ผมว่ามัน เขามีความเป็นเอกลักษณ์เนาะ
นี่
ด้วยสี ด้วยรสชาติดี
นี่ค่ะ อะ แล้วยังมีเรื่องราวของแปลร่อน
อืม
เอ่อ ปลาช่อนแปรรูป
<chuckles>
แหมเรา
ครับ
แต่ร่อน
ก็พูด
ผมครับ
เป็นยังไง <chuckles>
ปลาช่อน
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 ที่เอาไปแปรรูปได้อีกเหรอคะ?
เออ
ใช่ครับก็จะมีมีเป็นเป็นเค้กปลาช่อนนะฮะนี่
อ
ครับ
มีมานานแล้วนะครับเป็น
า
อืม
เกือบสามสิบปีแล้วครับเนี่ย
ดังมาก
นะครับที่ร้านเกษลานะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ที่ริมทาง สายเอเชียสามสิบสองเนี่ยนะครับแล้วก็จะมี
ค่ะ
เป็นเนื้อปลาเค้กจากจากก้างปลา
ฮะจาก
อืม
นะครับ
ก้างปลาช่อนเนี่ยเหรอคะ
ครับผมครับครับ
เดี๋ยวนะ
นี่เดี๋ยวต้องชิมเสียหน่อยว่าจะเป็นยังไง
ก็คือปลาช่อนจะมีก้าง
อืม
แล้วเอาก้างเหล่านั้นน่ะที่เป็น Zero Waste ที่ต้องทิ้งปกติแล้ว
อื้อฮือ
เอามาทำเป็น คุกกี้
ใช่ครับคุกกี้ไปครับผม
โอ้โฮอย่างงี้ก็จะได้แคลเซียมสูงด้วยนะคุณผู้
อืม
ครับ
ชม แต่รสชาติเนี่ยมันต้องอร่อยด้วย คนถึงจะมั่นใจว่า เฮ้ย ของดีอย่างงี้ต้องมาอุดหนุนกัน พี่ฝนเล่าให้ฟังหน่อยแล้วกัน
ใช่ครับ
รสชาติเป็นยังไงครับ?
ไม่คาว
เออ
ตอนแรกเราคิดว่าคุกกี้จากก้างปลาช่อนมันจะคาวไหม
ใช่
มันไม่คาว มันหอมเหมือนเรา เหมือน เหมือน เหมือนเรากินคุกกี้ เพียงแต่ว่าพอเรากลืนเข้าไปมันจะได้รสชาติของแบบเหมือนอาหารคาวนิดๆมีแบบอารมณ์แบบสามเกลอ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
มีอารมณ์เหมือนพริกไทยนิดหนึ่ง
นี่
อืม
เห็นไหม
แปลกใหม่แต่ว่าอร่อย
ก็อร่อย อร่อยไปอีกแบบถูกไหม
อืม
แล้วกุนเชียงล่ะครับ
ครับ
บอกว่านี่ก็ขายดีเหมือนกัน
กุนเชียงเราก็มีกุนเชียงปลานะครับ
อืม
นอกจากกุนเชียงหมูที่ปกติก็เห็นทั่วไปนะครับผม
ครับ
อืม
ก็อร่อยครับผมครับ
อันนี้ใช้เป็นปลาช่อนด้วยไหมครับเนี่ย?
ค่ะ
ครับ ใช่ฮะ
อ๋อ เหมือนกันด้วย
ก็ปลาช่อนครับ
มีทั้งกุนเชียง
นะกุนเชียง
ผมครับ
ปลากุนเชียงหมูเลือกได้
ปลาช่อนนะ
ครับผม
เลย
แล้วก็ข้าวเกรียบว่าวอัน
เออ
ค่ะ
นี้เป็นอาหารแบบ
นี่
โบราณนะฮะ
หาทานยากนะเออ
หาทานยาก
ครับผมตามงานวัดทั้งหลายนี่ก็จะเห็นอยู่ฮะ
อืม ค่ะที่งานเราก็มีเหมือนกัน
เนาะ น้อง ๆ หนูๆ ชอบ
ใช่ครับ
แหม
โอ้
นะหน้าตา
แล้วก็มี ขนมเปี๊ยะนะครับ
ค่ะ
ครับ
ขนมเปี๊ยะเราพัฒนามีขนาดที่เล็กลงด้วย
อ๋อทาน
นะครับ
อืม
ง่ายขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
พอดีคำ
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็เก็บได้
ค่ะ
แต่คือขนมเปี๊ยะที่นี่ก็ขึ้นชื่อมาก
แบ่งห่อ
ๆ เลยเหมือนกัน
ใช่ครับผมแล้วก็
มีทั้งขนาดใหญ่ขนาดเล็กเลือกเอาได้เลย
ใช่ครับ แล้วก็จะทำเป็นไส้ที่ปลอดภัย มีไส้
ค่ะ
อืม
ฟักไส้อะไรด้วยนะครับ
อ๋
อืม
แล้วก็จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับผมครับ
อ
มีความหลากหลายสามารถไปอุดหนุนกันได้เช่นเดียวกันแต่อันเนี้ยเป็น
อืม ค่ะ
เป็นบะหมี่
บะหมี่อัลมอนด์ครับ
อะไร
หือ
บะหมี่อัลมอนด์
ทำจากอัลมอนด์ ทำส่งออกด้วย
ว้
อา
นะครับผม
าว
ทำจากเมล็ดถั่วอัลมอนด์เนี่ยเหรอครับ?
ใช่ครับผม เ
อ๋
เหรอ?
ป็นของทาง
อ
หอการค้านะครับ
ค่ะ
อืม
ได้ได้พัฒนาขึ้นมา แล้วก็ได้มาตรฐาน
เนี่ย
ทั้งอุตสาหกรรมแล้วก็อย.ครับ
แอบ
ดู
ส่งออก
เห็นนะ บะหมี่เขามีโปรตีนนะคุณผู้ชม อย่างที่ทุกคนทราบดีนะว่าอัลมอนด์
มี ดูดีมีประโยชน์เนาะ
มีประโยชน์
อืม
ปกติมันจะมีแต่แป้งถูกไหม อันเนี้ยเขาเขียนคุณแบบโภชนาการมาเลย
ค่ะ
มีโปรตีน
อืม
มีไขมันที่พอดี เพราะว่าไขมันจากอัลมอนด์ก็ไขมันดีด้วย
อืม นี
น่ี่
อะ
นะ
ครับ
แล้วมาทางฝั่งนี้ อันนี้ขนมอะไรนะคะ
อันนี้ขนมข้าวตูครับ สีน้ำตาล
อืม
โอ้
น้ำตาลนะฮะ
ว้าว
นอกจากขนมถั่วอัดสีเหลืองๆที่เราเห็นประจำแล้วเนี่ยข้าวตูนี่จะหายาก
ค่ะ ค่ะ ข้าวตูทำจากอะไรนะคะ
ครับ ทำจากข้าวครับ
จากข้าวโอ
ครับผม แล้วก็มา
้
อื้อฮือ
บดมาคั่วกับน้ำตาล
ค่ะ อ๋อที่เห็นเป็นสีน้ำตาลคือคั่วกับน้ำตาลแล้ว
ครับผม ครับแล้วก็มีขนมถ้วยฟูน้ำตาลสดสี
อื ม
เทาๆหน่อยนะครับนะครับผมครับ
ค่ะ โอ้ รสชาติเป็นไงคุณป๊อปปี้ทานไปแล้ว ขนมข้าวตู
เป็นข้าวที่มีความหอมคั่ว
อืม
แล้วได้ความหวานจากน้ำตาลที่ไม่ได้หวานจนเกินไป
อืม
เป็นรสชาติที่พอดี แต่จะไม่เหมือนกับว่า ไม่ใช่แบบมีความเป็นมะพร้าวด้านในนะ
อืม
แต่จะให้ความละเอียดเลย
อ้อ
กัดปุ๊บแล้วละเอียด อร่อย
นี
เฮ้ย
่
อร่อยเพลินครับอันเนี้ย
เออ เป็นขนมที่หาทานยากแล้ว ไปหาทานในงานได้
ยาก
แต่ว่าตรงข้างหน้าเรานี่ก็โดดเด่นไม่แพ้กัน
ใช่
ครับผม
อืม
ค่ะ
ข้าวสารข้าวสารที่ผลิตจำนวนมากนะครับ ที่ส่งออกที่ประเทศจีนสิงคโปร์เนี่ยก็จะเป็นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อย่างสองแพ็คนี่นะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ที่ขายในประเทศก็จะเป็นเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยนะครับ
ครับผม
อืม
แต่ก็จะมีข้าวสารที่เป็นเน้นเป็นเกษตรอินทรีย์
อ
ค่ะ
ปลอดภัยนะครับ
า
ก็จะมีข้าวสารทั้งไรซ์เบอร์รี่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทางข้าวสารกข
ข้าวกล้อง อย่างงี้ไหมครับ?
กขสี่สิบสาม
อืม
ครับ
ค่ะ
นะครับ มีทั้งทั้งเป็นข้าวกล้องแล้วก็ข้าวสารสีปกติ
อืม เห็นบอกว่าราคาดีมาก
ค่ะ
เริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาทเอง
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วก็มีสายพันธุ์ที่แบบน้ำตาลต่ำด้วย
อันนี้กขสี่สิบสามนี่จะน้ำตาลต่ำ
อา อันนี้คนที่กังวลเรื่องน้ำตาล
นี่
ใช่ครับใช่ครับ
สบายใจได้นะครับ
อืม
แต่ความสวยงามบ้าง
มาฝั่งนี้บ้าง
ใช่
สวยมาก ๆ เลย เป็นกระเป๋าทำจากอะไรบ้างคะเนี่ยท่านรอง
ก็ผักตบกับหวายครับผม
อ๋อ
ราคาก็ย่อมเยานะครับ
ย่อมเยาจริงคุณผู้ชมขา นี่ดูแล้วมีทั้ง สองร้อย บ้าง สามร้อย บ้าง ไม่แพงเลย
แหม
แล้วสวยด้วยอุดหนุนชาวบ้านด้วย
สวย จริง แล้วตระกูลหวายนี่ก็หายากแล้วด้วย
แล้ว
อืม
เดี๋ยวนี้ก็มีนี่ในงานเห็นไหม
ก็ ผักตบ
ค่ะ
ที่สิงห์บุรีเราเนี่ยเราก็เอามาพัฒนาตอนนี้ทำเป็นบับเบิ้ลไว้รองกระแทก
อ๋อ
อ๋อ
ได้เวลา
ค่ะ เวลาส่งของ
เวลากำจัดผักตบเราเอาขึ้นมาใช่ไหมครับ
อ้อ
แล้วก็มาคัด
ค่ะ ใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่
ได้เต็มที่ครับผม
ค่ะ
นี่เห็นไหม
แล้วก็มีฝั่งนู้นด้วยเหมือนกัน
ครับ
นะครับ
เป็นเครื่องจักสานเหมือนกัน
ใช่ครับ
นี่สามารถเลือกได้เป็น
อืม
ช้อยส์ ให้คุณผู้ชมเนาะ
แล้วก็มีผ้า
ค่ะ
ครับผมผ้า
อันนี้ของดียังไงเออผมอยากรู้
ผ้าลายริ้วทอง ผ้าหมักโคลนเจ้าพระยาครับ
อืม
ครับ ลวดลายก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์ยังไงล่ะครับ?
แล้วก็เป็นเป็นลายริ้วทอง ลายริ้วทองเนี่ย เอ่อเสด็จพ่อรห้านะครับ
ครับ
ค่ะ
ท่านได้พระองค์ท่านเสด็จประพาสต้นแล้วก็
อืม
ไปเสด็จไปที่วัดไปไหว้ รอยพระพุทธบาทนะครับแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ได้ ซื้อนะครับได้ทรงซื้อผ้าเนี้ย
ค่ะ อืม
ครับ
นะครับเป็นลายริ้วทอง
นี่
แสดงว่าลายนี้มีมานานแล้ว
ใช่ครับ
สวยมากๆ คุณผู้ชมไปอุดหนุนได้
เป็นร้อยปี
ครับ
ฟังแบบนี้คุณผู้ชมอยากไปแล้วงานอยู่ที่ไหนคะ พี่หน่องช่วยบอกหน่อยค่ะ
งานจัดอยู่ที่ศูนย์การค้า Paradise นะครับ Paradise Park ชั้นหนึ่งนะครับที่ลานรอยัลพาร์คพลาซ่ากรุงเทพนะครับ
ค่ะ อืม
ครับผม
งานเริ่มวันไหนครับ
เริ่มวันที่วันที่สองนะครับในวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
ค่ะ
นะครับ
แล้ว
แล้วก็ถึงวันที่หกเมษายนครับผมครับ
นี่
ก็คือวันอาทิตย์นั่นเองนะ
ไปกันได้
ครับ
คุณผู้ชมไปกันได้ของดีสิงห์บุรี
นะครับ
ใช
ไม่ต้องไปไกลถึงสิ่งห์บุรีแล้ว นี่เขารวบไว้ให้แล้ว ของดีทั้งนั้นเลยครับ ขอบคุณมากครับพี่หน่อง
ขอบคุณ
คร
ครับ
นะคะ
ับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ะ
ผมครับ
ส่วนช่วงหน้าฮะ เจ๊แพมของเราครับจะพาไปช็อปผ้าพิมพ์ลายใบไม้ Eco Print นั่นเองครับ ส่วนพี่บุชจะพาเรามาทำปาท่องโก๋สเปน แต่หน้าตาเป็นยังไง
อืม
อ้าว พักสักครู่ครับ
พลาซ่า
เจ๊แพมของเราครับจะพาคุณผู้ชมไปช็อปผ้าพิมพ์ลายใบไม้ Eco Print ครับ ที่ต้องบอกว่าแต่ละลายแต่ละสีแต่ละชุดนี่นะก็ไม่เหมือนกันด้วย จะมีหน้าตาเป็นยังไงนั้นไปชมเลยครับ
เจซ่าพาแซบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ เจซ่าพาแซบค่ะวันนี้พาคุณผู้ชมมาช็อปผ้าพิมพ์ลายสวยๆเลยค่ะ ตรงนี้โอ้โหสวยงามมาก เอาเป็นว่าเราคุยกับเจ้าของแบรนด์ดีกว่านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวได้เลยค่ะ
ชื่อกุศลใจมั่นครับ เป็นประธานกลุ่มสัมมาชีพชุมชนเนินขามครับ
นี่
อยู่อำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาทนะครับ
โอ้โหอะเริ่มให้เราหน่อยค่ะ ด้านหน้าเขาเรียกว่าผลงานอะไรคะแบบนี้
อันนี้เป็นผ้าพิมพ์ลาย Eco Print ครับทำจากสีธรรมชาตินะครับทำจากใบไม้
อ่ะ โอ้โห ใบไม้ที่เอามา
ใบไม้ที่เอามาก็คือเป็นใบใบสักนะครับ
เป็นใบอะไรนะ
อันนี้คือเราใบสักครับ
ใบสัก อืม
คือแค่สัมผัสออกมาเราก็จะรู้แล้วว่าอ่ามันมีสีมันได้สีขึ้นมา
เป็นสีธรรมชาติ
สีจะติดที่มือนี่ครับ
เนี่ย
อันนี้
สีแดงที่คุณผู้ชมเห็นบนผ้าเนี่ยเป็นลายธรรมชาติสีธรรมชาติด้วย
อ่า ครับ ครับ วันนี้จะมีเป็นเสื้อยืด เสื้อยืดราคาเราไม่แพงนะครับราคาแค่สองร้อยห้าสิบบาทครับ
เอาเหรอมีหลายลายให้เลือกหลายสีนะ
ครับ
สวยงามมากๆเลย นอกจากนั้นแล้วผ้าพันคอเนาะ
ครับมีผ้าพันคอครับ ราคาเริ่มต้นที่สองร้อยห้าสิบครับ
ลายไม่เหมือนกันสักผืนคุณผู้ชม สวยงามค่ะ มีหลายสี
โอเค
นอกจากตรงนี้แล้วทางด้านนี้เลยค่ะ ตอนนี้กำลังฮิตมาก กระเป๋าผ้า
กระเป๋าผ้าอยู่ในราคาแปดร้อยบาทครับ
แปดร้อยบาทเอง
ใช่ครับ แล้วก็สามารถใช้ได้สองด้านก็มีนะอันนี้เป็นลักษณะย่าม
ยังไงคะ อันนี้เก๋อะ
อันนี้
อ่ะด้านในเป็นยังไงคะ
อันนั้นด้านในจะมีเป็นผ้าพิมพ์ลาย Eco Print ด้วยนะครับ
นี่ไง ก็คือใช้ได้สองแบบ ทางด้านนี้ค่ะ เก๋มาก เท่าไหร่คะแบบนี้
อันนี้พันห้าครับ เป็นใบสักทั้งหมดครับ อันนี้เราจะใช้โทนของใบสัก แต่
อ่ะ
ใบสักจะมีหลายสี มันจะได้สีเหลือง
อืม
สีม่วง
อืม
สีชมพูครับ
ไม่แล้วไอ้สีพวกนี้เอาไปซักรวมผ้าขาวได้เหรอคะ
ได้ครับ ครั้งแรกจะตก ครั้งแรกครั้งหนึ่ง
อ่าเอาไปแยกซักก่อน
แยกซัก แล้วก็พอต่อต่อไปแล้วจะไม่ตกครับ
อืม รอบสอง สาม สี่เอาไปซักรวมกันได้เลยเขามีเดรสด้วยคือสวยมากแบบนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
ใช่ครับ อืม อันนี้ สองพัน บาทครับ
โอ้ สองพัน บาทดีไซน์เอง
ใช่ครับ
สั่งซื้อทางด้านไหนคะ
ศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า เจ็ดแปด
อ่า
แปด หก สอง นะครับ ชื่อกุศลใจมั่นครับ
แล้วมี อ่าแล้วมีเพจให้เข้าไปดูไหมคะ
มีครับ เป็นเพจ Facebook ครับ
เพจ Facebook
แล้วเราสามารถส่งได้ทั่วประเทศครับ
นี่
เรารับส่งทั่วประเทศเลยครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะใครอยากได้ชอบแบบไหนสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะผลงานสวยงามมากๆป๊อปปี้จ้านี่เลยจ้าบอกเลยว่าเธอใส่ตัวเนี้ยเธอจะหล่อสว่างวาบขึ้นมาทันทีเลยซื้อเลยค่ะ
โอเคครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
งั้นต้องรีบซื้อเลยครับ โอ้โห คือลวดลายเนี่ยสวยนะ แต่ดีไซน์เขากิ๊บเก๋มากเลยนะแต่ละชุดนี่ต้องรีบช็อปให้ได้นะคุณผู้ชม
อืม ใส่นะ หล่อสว่างวาบ พี่อยากเห็น
เริ่มไม่ค่อยชอบละ สว่างมากน่ากลัวนะเหมือนกันนะ <laughs> อ่ะพี่ฝนยังไงวันนี้
พี่บุชค่ะ เห็นบอกว่าอู้ช่วงนี้ปิดเทอมแล้ว เลยจะชวนเด็กๆมาทำปาท่องโก๋สเปนกัน และเห็นบอกด้วยนะคะว่าทำตามไม่ยาก อยากรู้ว่าเป็นไงก็ไปดูเลยค่ะ
ช่วง แซ่บ from home กับบุชเลอชาน ท่านผู้ชมครับ รู้จักชูโรสกันไหมครับ หรือปาท่องโก๋สเปน วันนี้เดี๋ยวผมจะชวนทุกคนมาทำเมนูกันครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมจะชวนทุกคนมาทำเมนูปาท่องโก๋สเปนครับ มีขั้นตอนในการทำยังไงไปชมกันเลยดีกว่าครับ
ในหม้อหรือกระทะก้นลึกครับนำเนยไปต้มกับน้ำเปล่าครับ แล้วก็คนจนเนยละลายนะครับ ให้เขาเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็อุณหภูมิยังร้อนๆอยู่นะครับ ปรุงต่อได้เลย เราจะใส่เบกกิ้งโซดา น้ำตาลทราย เกลือป่นครับ แล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์ครับ ผมใส่ลงไป ผัดเขาประมาณ ห้า นาทีครับ แป้งก็จะดูดน้ำหน้าตาแบบนี้เลย ตอกไข่สองฟองครับผม และตีไข่ให้เป็นเนื้อเนียนเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาแบ่งใส่ตัวแป้งของเราครับทีละครึ่ง พอคุณผู้ชมเห็นหน้าตาแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ เราจะมาบีบใส่บนกระดาษไข่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทอดบนกระดาษไข่แบบนี้เลยครับ ซึ่งเราจะต้องตัดกระดาษไข่ให้เป็นชิ้นพอดีก่อนนะครับ นำลงไปทอดในน้ำมันร้อนๆได้เลยครับผม นี่แหละครับปาท่องโก๋สเปนทำไม่ยากใช่ไหมล่ะครับ ลงทอดสักแป๊บหนึ่งกระดาษไข่ก็ลอกออกได้ง่ายแบบนี้แล้วครับ ใช้ไฟกลางในการทอดประมาณสัก ห้า นาที ตัวปาท่องโก๋สเปนก็จะมีสีเหลืองทองน่ารับประทานแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำตาลซินนามอนครับผมใช้น้ำตาลทรายขาวผสมกับผงอบเชยนะครับหรือซินนามอนคลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม แล้วเวลาเราทอดตัวปาท่องโก๋เสร็จร้อนๆเนี่ยรีบนำมาคลุกตัวน้ำตาลเลยครับ เขาก็จะเกาะติดได้ดีครับผม หรือถ้าใครไม่ชอบกลิ่นอบเชยนะครับ ไม่ต้องคลุกน้ำตาลเอาไปจิ้มช็อกโกแลตจิ้มแยมก็ได้ครับผม แบบนั้นก็อร่อยเช่นกันครับ นี่เลยครับปาท่องโก๋สเปนง่ายๆนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับคุณผู้ชมปิดเทอมนี้ชวนเด็กๆเข้าครัวกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ
เออเป็นเมนูที่ดูแล้วทำตามได้ไม่ยากจริงๆเด็กๆก็แบบบีบไปเนาะผู้ใหญ่ก็เอาลงไปทอดให้ได้ทำกิจกรรมกันทั้งครอบครัว
อืม ใช่ นี่แน่นอนนะครับ พรุ่งนี้ฮะแซบเช็คอินของเราครับ กับภาพงานบอลเก็บตก ห้าสิบห้า ปีที่ต้องบอกเลยว่าผลการแข่งขันเนี่ยก็เป็นความสามัคคีที่เกิดขึ้น
ค่ะ
นะฮะ ไม่อยากพูดเยอะเพราะแพ้ครับ
อ้าว <laughs> อ้อ
<laughs> แพ้ฮะ เอ้ยแต่จริงๆคือต้องบอกว่าสนุกจริงๆ ปีนี้นะทั้งเรื่องของโชว์เอ่ยเรื่องของการแข่งขันฟุตบอลร้านอาหารต่างๆที่เขาเอามาออกก็คืออร่อยของดีทั้งนั้น
อา ค่ะ ใช่ เต็มที่ใช่
อืม
ติดตามชมได้วันพรุ่งนี้นะคะ
ใช่แล้วครับ
ส่วนคืนนี้ค่ะเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวค่ะ
จบรายการเราไปอย่าลืมติดตามรายการข่าวสามสีนะครับ
ค่ะวันนี้พวกเราแซ่บพลาซ่าสวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่าสวัสดีครับ
บ๊ายบาย